สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะกล่องงาน shodo X กันนะครับผม โดยกล่องนี้จะเป็น ชุดเซตของ agito นะครับ กับเพื่อน GTX แล้วก็ Rider Guild นะครับผม ครับผมก็ จะมาแกะกล่องกันนะครับ โอเคก็ เริ่มต้นนะครับ ต้องแจ้งก่อนว่าผมไอตัวนี้ผมกะว่าจะ เก็บเฉพาะ agito นะครับ แล้วตัวอื่นก็กะว่าจะเอาไปปล่อยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะมาแกะกล่องให้ดูเบื้องต้นนะครับ ก็จะไม่ได้แกะทุกตัวนะครับ โอเค เริ่มต้น นี่นะครับ โอเคนะครับ นี่หน้ากล่องนะครับ Rider Guild agito Burning Form แล้วก็ Rider G3X นะครับผม กล่อง ถือว่า ทำมาไม่ลงทุนนะครับ <laughs> เนื่องจาก เฮ้ย you เป็น limited นะ you ทำไมไม่ทำกล่องสีมันสวยๆหน่อยสิ ทำไมเป็นขาวดำล่ะ นี่นะครับ ขาวดำหมดเลย ถามผมไหม ผมไม่ชอบเลยบอกตรงๆ บุบจ้า น่าจะเป็นจากการขนส่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าขนส่งจากประเทศเราหรือประเทศเขา ครับ ผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นผมซื้อของมาจาก สั่งของมา เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเนาะมันบุกจากไหน โอเค นี่นะครับ คือกล่องอ่ะ ผมไม่ประทับใจละ เพราะว่ามันเป็น สีขาวดำเนาะ มาเปิดด้านในกัน นี่เลยครับ โอ้โห พามในกล่องไม่มีอะไรนะฮะ แล้วก็ <laughs> ของแพ็คมาแบบ อย่างว่ามาก <laughs> แพ็คมาแบบ ทำไมผมตลกไม่รู้นะ ความรู้สึกมันแบบอารมณ์จีนๆนิดนึงอ่ะ อารมณ์แบบ พูดไม่ถูก ครับ มีลูกอมให้1เม็ด 1 เม็ดนะฮะ อ้าว น่าจะเป็นหมากฝรั่งนะ โอเค แผงแรกนะครับ เป็น G3X นะครับผม ผมขออนุญาตไม่ประกอบนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าผมเก็บแต่ Burning agito เพราะฉะนั้นตัวอื่นผมก็จะ ปลดปล่อยเข้าไปนะ หรือไม่ก็เก็บไว้ทั้งอย่างนี้แหละ ก็คงไม่ประกอบอะเนาะ เอาให้ดูเผินๆแล้วกัน นะฮะ สีเมทัลลิกนะ โอ้ ใช้ได้อยู่ ทำสีโอเคอยู่นะ ทำสีด้านหลังให้ด้วยนี่ มีความใจดีนะครับ หัวเราไม่เห็นนะฮะ <laughs> อยู่ในกระดาษ กระดาษม้วนมา เป็นการแพ็คที่ แปลกตามากสำหรับงาน Shodo X ชุดนี้นะครับ ต่อมามาดูที่กิลกันนะครับ นี่ครับสีเขียวเป็นสีเขียวเงาเฉยๆนะครับ ไม่ใช่สีเมทัลลิกอะไร นะก็โอเคอยู่ ทำดีอยู่ ทำสีด้านหลังให้เฮ้ยผมมองว่าลงสีดีกว่าชุด Shodo X ปกตินะ ไม่รู้คิดไปเองไหมแต่ความรู้สึกเลยนะครับลงสีดีกว่า Shodo X ปกติอ่ะ ก็ยังโอเคนะถึงกล่องมันจะชั่วร้ายไปนิดนึง มันจะดู ไม่ลงทุนนิดนึงอ่ะ Burning agito นะครับนี่ เฮ้ยทำสีดี ทำสีดีฮะ สวยอยู่เมทัลลิกนะครับแต่ก็ยังเลอะอยู่เหมือนเดิมแหละเอาเถอะแต่ก็ ถือว่าดีกว่า X นะ ทำสีดีกว่าชุด X ทำสีดีกว่าชุด X นี่หัว ทำสีดีกว่าชุด X อ่ะ ส่วนนี้อุปกรณ์นะครับ GTX นี่เยอะอยู่ครับอุปกรณ์ GTX ครับ เยอะอยู่นะนี่ มีปืนนะบาซูก้า มีดาบอะไรนี่ปืนอะไรพวกนี้ผมจำชื่อไม่ได้ฮะGTX นี่อุปกรณ์จะเยอะหน่อย หัวกิวหัวชนะปากนะครับ แล้วก็รองเท้าหนามของเขา โอเคแล้วก็สุดท้ายจะเป็นชุดอาวุธนะครับของ agito Burning นะฮะนี่ไม่ลงสีดาบให้อ่ะนาย เราอุตส่าห์ชมเมื่อกี้อ่ะ ทำไมนายไม่ลงสีดาบให้เราอ่ะ ช่างเถอะ <laughs> อันนี้กิวนะครับนี่อาวุธของคุณกิวเขา โอเค หมดครับในกล่องก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับชุดนี้ ถ้าจะรีวิวเดี๋ยว ผมขออนุญาตรีวิวแค่เพียง Burning agito ตัวเดียวนะครับพอแกะถุงแล้วประกอบกันแล้วนะครับก็จะได้เป็นตัว Burning agito นะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ เอาจริงๆในเรื่องนี้ผมว่าฟอร์มเนี่ยผมชอบสุดแล้วมันบึกมันล่ำเท่ดีนะฮะ คือความกล้ามของเขาอ่ะมันเยอะกว่าสำหรับตัวนี้นะครับ ก็สีเมทัลลิกนะครับอย่างที่บอกเนี่ยบอกไว้เมื่อกี้เนาะ สีนะครับโอเคแหละสีเมทัลลิกมันทำครบด้านหลัง ทำสีบ้างนะครับแต่ก็ยังทำสีไม่ครบตามฉบับลุงบันนะครับผมคือสีเงินตรงเส้นๆนี้เขาไม่ทำให้เนาะ ถ้าทำให้ครบหน่อยก็น่าจะดีนะแต่ทำไมไม่ทำให้ สีนะครับไม่คมตามแบบฉบับ Candy Toy นะครับ โอเคแหละสำหรับตัวนี้ผมว่ามันลงสีได้ พอๆกับ shodo X แต่ว่าดีกว่า shodo X ทั่วไป ถ้าคาดหวังว่าให้มันสีครบหรือสีสมบูรณ์แบบ Figuarts อย่างเงี้ย SSF เนี่ย อย่าหวังนะครับเขาไม่ทำให้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ได้ประมาณนี้นะ แต่ถึงยังไงสีมันก็สวยกว่านะ อุตส่าห์ทำเป็น limited นะเนาะซึ่งราคาตัวนี้ผมบอกเลย ค่าตัวแต่ละตัวนะครับ ถือว่าแพง มากๆ ถ้าเทียบกับตัวกล่องปกตินะครับ ถือว่าค่าตัวแพง มากๆกว่ากล่องปกติ นี่นะครับ สีไม่ครบนะครับ เนื้องานพลาสติกนะครับ ยังมีรอยพลาสติกนี่นู่นนั่นนะฮะสไตล์ Candy Toy นั่นแหละ <laughs> พูดวนจังก็คือสไตล์เขาอะครับก็รอยพลาสติกเนาะ โอเคทำสีก็จบเนาะแต่ จุดสังเกตนะครับ ฝ่าเท้านะครับเขาทำลายมาให้ด้วยแน่ ตัว agito ปกตินี่ลายใต้เท้าไม่มีนะ นี่เขาทำให้นะทำสีให้ด้วย โอเคเรามาดูจุดขยับกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ต้นแขนนะฮะ เกาะไหล่ที่ไม่เคยปรับปรุงเลยสำหรับลาย shodo นะครับ คือมันเป็นเนื้อยางตรงนี้นะครับ แล้วก็ เวลายก มัน จะติดนะฮะ โอเคแหละตัวนี้มีความยืดหยุ่น แต่ว่าอนาคตอย่างที่ผมเคยบอกทุกๆคลิปที่เกี่ยวกับ shodo X ถ้าอย่างเงี้ยยกค้างไว้ มันต้นแขนตรงเนี้ยมันก็จะเป็นทรงนี้ไปเลย มันก็จะยืดแบบนี้ไปเลย หรืออนาคตมันจะขาดก็ได้ ผมก็เป็นห่วงเนาะ แต่ทีนี้ก็นั่นแหละเขา <laughs> ไม่พัฒนาในจุดขยับจุดนี้เลย โอเค ต่อไปข้อศอก เดิมๆเลยนะครับ ความฝืดดีมากแน่น นะฮะ ข้อมือ มันหมุนอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่บอลจอยนะฮะ เอวขยับได้นิดหน่อยก้มได้ไม่เยอะตามสไตล์เขา แน่นอนนะ หัว ก็ไม่ติดปกคอนะก็ยังได้อยู่หันได้เยอะอยู่ ขาครับ ต้นขาสวยกว่า Figuarts บางตัวด้วยซ้ำ ทั้งที่ นะแล้วแถมมันแหกขาลงมาได้ด้วยนะครับ เนี่ยฮะมันแหกขาลงมาได้ด้วยนะ นี่ ครับเข่าได้ประมาณนี้นะ โอเค ตัวนี้ก็สั้นๆนะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ใครที่สนใจก็นิดนึงนะครับ ถ้าพูดถึงข้อดีก็สีทำสีดีขึ้น ข้อเสียคือมันเป็น limited นะครับ ซึ่งมันก็จะหายากเพราะมันไม่ได้ขายไปทั่วไปนะครับ ราคานะครับที่ ไม่ค่อยน่ารักนะครับเพราะพูดตามตรงว่าราคาไม่น่ารักเลย ถ้าเทียบกับราคาตัวปกตินะฮะ Candy Toy ตัว shodo X ปกติเนี่ย ตัวนี้สูงกว่าหลายเท่าเลย เพราะฉะนั้น ต้องทำใจนะครับ <laughs> ราคามันจะโดดไปมากๆเลย นะครับ แล้วก็ถ้าซื้อเป็นเซ็ต ราคา นะ โอเคก็สำหรับตัวนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับงานแกะกล่องรีวิวเล็กน้อยสำหรับตัว Burning Agito นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ